สิ้นปีเราจะมาทำไฟล์ Excel ตัวนี้ส่งให้กับลูกค้าก็จะมีหนึ่งนับสต็อก ปกติเลยเหมือนซื้อมาขายไป นับสต็อกปกตินะคะเดี๋ยวโยนไฟล์ที่แบบสมบูรณ์ลงไปให้อีกทีหนึ่งนะคะ สองนะคะพอลูกค้านับสต็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็ต้องให้ลูกค้าค่ะสิ้นปีกรอกข้อมูลมาให้เราด้วยอาจารย์อ่ะก็จะให้เขากรอกค่ะว่า ตัวแรกกลุ่มนี้นะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับโครงการต่างๆซึ่งโครงการตรงนี้เราให้ใครเป็นคนกรอกก็คือพนักงานของบริษัทที่เป็นฝ่ายดูแลควบคุมโครงการ นะคะเขาก็จะกรอกชื่อโครงการหรือชื่อโปรเจกต์เข้ามาว่าโปรเจกต์อะไรเช่นถนนและสัญญาเลขที่เท่าไหร่ ใส่เข้ามานะคะเริ่มเมื่อไหร่สิ้นสุดเมื่อไหร่จำนวนเงินที่ประมูลงานมาหรือประมูลหรือทำสัญญาหรือเสนอราคากี่บาทเช่นสมมุติตรงนี้สิบล้านโปรเจกต์นี้นะสิบล้าน ก็กรอกเข้ามา พอได้มาที่สิบล้านบาทเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้มาที่สิบล้านบาทเรียบร้อยละเขากรอกมาปุ๊บอาจารย์เนี่ยจะให้เขาให้ทำวิศวกรประเมิน ให้วิศวกรที่บริษัทเขาช่วยทำหนังสือประเมินโปรเจกต์นี้ทีว่าเสร็จแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยให้กรอกเฉพาะอะไรให้กรอกเฉพาะที่ข้ามปีเท่านั้นไม่ข้ามปีไม่ต้องกรอก ที่ที่เสร็จแล้วในปีไม่ต้องกรอกลงมามันลบ ให้กรอกเฉพาะที่ข้ามไปปีหน้า ยกตัวอย่างอันนี้สิ้นปีหกแปดก็กรอกเฉพาะที่ข้ามไปปี หกเก้าที่ไม่เสร็จนะคะที่มันไม่เสร็จมันข้ามปี วิศวกรก็จะประเมินและโครงการนี้ เสร็จในปีหกแปดกี่เปอร์เซ็นต์ สมมติวิศวกรเขาบอกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กรอก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้ามา พอกรอก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บรายได้รายได้ที่เราควรจะรับรู้ คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน เอ้ย เจ็ดล้านห้า เจ็ดล้านห้า ทีนี้เจ็ดล้านห้าอาจารย์ก็จะให้กรอกอีกว่าแล้วเปิดใบแจ้งหนี้ไปแล้วสำหรับโครงการนี้ ใส่ชื่อลูกค้ามาด้วยเนาะอย่างสมมติชื่อลูกค้าชื่อโครงการเนี่ยตรงนี้ค่ะลูกค้าชื่ออะไร ตรงนี้ค่ะเสร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์เอ้ยเปิดใบแจ้งหนี้ไปแล้วกี่บาทในปีนี้ปีหกแปด สมมุติเขาบอกว่าเขาเปิดใบแจ้งหนี้ไปแล้วนะในปีนี้นะคะคือห้าล้านสาม เขากรอกมา ห้าล้านสาม พอกรอกมาเรียบร้อยแล้วว่าเป็นห้าล้านสามแปลว่ารายได้ค้างรับคือสองล้านสอง ประมาณนี้แล้วเราอ่ะก็จะเอาไฟล์นี้ค่ะ ย้อนกลับมา มาดูใน Express เราที่เราเคยบันทึกไว้ รายงาน ลูกหนี้ หรือ วิเคราะห์การขาย ประวัติขายแยกตามลูกค้า แล้วเราก็เลือกลูกค้าขึ้นมาค่ะว่าลูกค้าตามไฟล์ X เนี่ยตัวเนี้ยที่เขาเปิดขึ้นมาเนี่ยตัวไหน เราลองเอามาดู ก็จะดูเนี่ยบัญชากิจอย่างเงี้ยค่ะลองดูว่าที่เราคีย์ไว้แล้วในปีเนี่ย มันตรงไหม มันก็จะขึ้นมานะคะ ตรงหรือเปล่า กับที่เขาหยอดมาเขาบอกแจ้งมาให้เราเนี่ยตรงช่องเนี้ยช่อง K เนี่ยนะคะตรงไหม แบบนี้อาจารย์ก็จะมาเช็คดูคร่าวๆว่า มั่วมาหรือเปล่า